สูตรเลขวิ่งพ่อ มันมีสูตรเดียวๆอยู่สูตรหนึ่งที่สูตรเดียวหักขนาด
ครับผม
ทั้งหมด12งวด เลขตัวเดียวออก
วิ่งบนบ่พ่อ
วิ่งบนออกตัวเดียวออกเลย
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับผมหมู่บ้านนี้เก่ามาเชียร์ได้รับสาย สายหนึ่งครับผมก็เลยคุยไปคุยมาก็คือ เซียนครับผมเพิ่นเคยให้แนวทางตัวเลข น่าจะเป็น ปีกายมาแล้วครับผมปีก้อนพุ่นละครับพี่น้องเนาะตั้งแต่เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์อยู่ปทุมครับ เพิ่นได้เบอร์มาใหม่ครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมเพิ่นก็ บ่ได้ติดต่อกันครับผมเพิ่นเคยให้แนวทางตัวเลขก็ถือว่าเขาดีเด้อครับผมครับ แล้วก็เครื่องนั้นก็เทิง ก็มาเชียร์บ่ได้ใส่งานแล้วครับพี่น้องเนาะครับผม ก็เลย บ่ได้ติดต่อกัน แต่ว่าเลขพอนี่ก็ถือว่าแม่นอยู่เด้อครับผมครับช่วงนั้น แล้วหลังๆก็จะมีเขามีหลุดแน่ครับพี่น้องเนาะครับ ก็คือพ่อขุนสายสี่เด้อครับผม เลขพ่อขุนสายสี่ครับพี่น้องเนาะครับช่วงหนึ่งเพิ่นก็มีเลขมีที่มาพร้อมครับผมหรือว่าเลขสี่ตัวเด่นบนนั่นสี่ครับพี่น้องเนาะครับประกบคู่กัน ครับแต่ว่า เมื่อวานนี่คุยกับพ่อนอกรอบว่าเลขเพิ่นเขาดีมากครับผมแต่ว่าเพิ่นหาเบอร์ติดต่อบ่ได้ครับพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้โทรมา เพิ่งจะเห็นเบอร์เก่ามาแชร์น้ำเชียร์นี่แหละครับผมเพิ่นเลยโทรมาบอก มาคุยกันครับเอาไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่1พฤศจิกายน พ่อขุนสายสี่กลับมาแล้วครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องครับมักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อขุนกันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ฮัลโหล ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ อยู่ดีสบายดีป่ะพ่อ <laughs> ครับ
ก็อยู่ดีสบายอยู่เป็นไง อยู่ดีสบายคือกันตัว
ครับพ่อมาอยู่บ้านนอกแล้วครับผมอันนี้
โอ้ดีดีดี
ครับ
บรรยากาศดีอยู่บ้านนอก
ครับมาอยู่อุดรแล้วพ่อ
อ๋อ ที่
แม่น <laughs> ตะกี้ก็อยู่ปทุมเนาะพ่อเนาะ
อยู่ปทุม
ครับ
อ๋อ
มาอยู่บ้านแล้วพ่อ
มีเงินมีทองก็ไปอยู่บ้านเฮาพุ่นแหล้วมันสบายเนาะ
ครับ
พ่อก็อยากไปอยู่อีสานคือกันเด้บ่อยากอยู่ในกรุงเทพ
<laughs> ครับ พ่อก็อยู่สายซีเนาะพ่อเนาะ
อยู่ไอ้นี่แหละนครปฐมไอ้
ครับผม
พุทธมณฑลนี่แหละ
ครับ โอ้บ่ได้ พ้อกันหลายงวดแล้วหลายปีแล้วเนาะพ่อตั้งแต่อยู่ปทุมมัน
โคตรโดน มันเบอร์เก่ามาเชียหายแม่ไอ้เครื่องโทรศัพท์เครื่องนั้นมันพัง
ครับ คือกันเลยพ่อเครื่องนั้นก็มาคือกันน้องแพ
แล้ว
รีครับ
บัดที่นี่ฮะ คนเบอร์ก็บ่ได้บัดนี้แม่ตายเฮ็ดกันเลยเนาะว่ะ
ครับ
พอดี เห็นไอ้คลิปเก่าเห็นคลิปมาเชียร์ ออกคลิป ประมาณมื้อสองมื้อที่ผ่านมานี่มั้ง
อืม
ว่าเก่ามาเที่ยวบอกว่าไอ้ ถ้าผู้ใดสิส่งเลขก็ส่งมาให้ได้เด้อก็เลย จดเอาเบอร์โทรนั่นพอดีเลย
ครับพ่อ
ก็เลยได้โทรมากันโอ้ยก็จังสิไปเอาเบอร์อะไรละบาดนี้
<laughs> ครับ เป็นจังไดเลขพ่อครับผม
เลข มันมีเลขอยู่สองสูตรนี่
ครับ เลขสองสูตร
สองสูตร29งวดแล้วยังบ่ทันผิดอยู่
สองสูตรนี้ อัน
เป็นตัวตัดเลยเป็นตัวเด่นเลย
ครับ
เลข มันเป็นเลขไอ้ มันเป็นเลขวิ่ง คือจังไหนว่าก็ต้องมาตัวหนึ่ง
ครับ
ติดหน่วย สองตัวบนติดตัวหนึ่งกันจนได้
ไอ เป็นบนมั้งพ่อ
ฮะ
เป็นเลขบนเนาะ
เลขบนอันนี้เลขบน
เลขบนสายบนอย่างเดียวครับผม
ครับสายบนอย่างเดียวเลย
เอาลองเบิ่งงวดนี้ดูพ่อบัดนี้
ลองเบิ่ง
แม่น
ก็สิมี ให้ไปสามสูตรเดี๋ยวพ่อสิเทียบตัดให้เบิ่ง
ได้ครับพ่อ
เ
สูตรที่หนึ่ง
อาสูตรที่หนึ่งเด้อ
ครับ
247
247
อันนี้29งวดแล้วก็ยังบ่ทันผิดจักเที่ยคือกันออก 10หน่วย
20 ครับผม
สูตรที่สอง
ครับ
สูตรที่สอง0257
0257
อันนี้เป็นเลข4ตัว
ครับ
อันนี้ก็ยังบ่ทันผิดคือกัน29งวด
โอ้
บัดนี้เลขมันส้น2กับ7เป็นบ่
ครับ
เลขส้น2กับ7เพราะฉะนั้น เลขถ้ามันสิออกก็คือออก2กับ7นี่ติด10หน่วยตัวหนึ่ง
บน
บนติด10หน่วยตัวหนึ่ง บัดที่นี่มันเคยเป็น มันเคยส้น2ตัวแบบเนี้ยแต่มันบ่ออก
โอ้
แต่มันไปออกตัวที่บ่ส้น งวดนี้ตัวบ่ส้นมี ไอ้สูตรแรกไอ้4บ่ส้นแม่นบ่
ครับผม
สูตรที่2 0ก็หาแม่นบ่
แม่นครับ
นั่นล่ะมันจะมาออกตัวนี้จับคู่กันเลย
อืม
เลข สถิติมันเนี่ยทางงวดไหนมันส้นบ่ออกปุ๊บมันจะจับคู่กันระหว่างสูตรสองสูตร
แสดงว่านี่เราก็ต้องทั้งกันทั้งส้นทั้งกันบ่ส้นตัวนี้
แม่น แล้วบัดที่นี่มันที่มีอีกสูตรหนึ่งสูตรที่สามสูตรตัวนี้สิเอามาตัดบัด
อ๋อมาเทียบเบิ่ง
เอาจดสูตรที่สามบัด
ครับ
สูตรที่สามมี0124
0124
0124เลขสูตรนี่ ถ้าได้ลักษณะจังสี่แสดงว่าเลขสูงกว่านี้บ่ออก
อืม
เข้าใจว่า มันเป็น0124ว่าง่ายๆเลขสองตัวบน10หน่วยนี่จะต้องออกอยู่ในนี่ตัวหนึ่ง
ครับ
จังสมมติว่าเลขที่ออก79 89จังสี่ก็ออกบ่ได้
ครับ
มันที่บ่ออกไปจังซั่น
อืม
5 5 6 5หยังก็ออกบ่ได้ต้องให้มีในนี่ตัวหนึ่ง
0124
แม่ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัว
ครับ
บัดนี้ พ่อมันมีหลายสูตรเนาะ
ครับ
บัดนี้พ่อเอาสูตรอื่นมาเทียบแล้วเนี่ย7กับ2มันบ่เด่น
อืม
มันไปเด่นเลข4พุ่นวะนี่
เด่นสี่
แม่นมันไปเด่นตัวบ่ซน เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยมั่นใจว่างวดนี้จังไหน4บนติดแน่นอนติดหน่วย
ครับ
บัดที่นี่ถ้า4มามันสิมาคู่กันอย่างแน่ระหว่างสองสูตรที่2กับสูตรที่3มันสิออกได้ มี40
40
40โตหนาออกที่สุด ก็คือ4004
ครับผม
บัดนี้ โตรองลงมาก็คือ42กับ45
42กับ45
แม่น ตัวรองเด้นี่ตัวรองมัน บัดที่นี่ถ้าสมมุติว่ากัน ตัวกันมันก็คือเลขมันส้น2กับ7แม่นบ่
ครับ
ถ้า7มานี่หวยออกได้ เลขตัวรองอันนี้ชุดรองเด้อชุดกันเด้อ
ครับ
ถ้าเลข7มาหวยออกได้71กับ74
71กับ74
แม่น
โอ้
บัดนี้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้าสองมานี่ ถ้าสองมาหวยมันสิออกได้อยู่สองตัว
ครับผม
มี26ก็29
26 29
แม่นเลขสูงนี่6กับ9แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันจะต้องมาจับ0124เพราะฉะนั้นเด่น2ก็ต้องจับ26กับ92แค่นั้นเอง
อืม
เนี่ยจับเลขจับแบบนี้อันนี้พ่อจับแบบนี้ทุกงวดเลย
คือว่าสูตรที่สามนี่ ต้องมีเห็นเนาะพ่อเนาะ เป็น
ว่าง่ายๆเลขสามสูตรนี่ ต้องติดทุกสูตร
ครับ
ต้องติดทุกสูตร สูตรไหนบ่ติดบ่ได้ต้องจับให้ติดทุกสูตร จัง71ก็มีแม่นบ่ล่ะ71มีติดสูตร1สูตร2ติด7
ติดหมดเลยพ่อ
สูตร3ก็มาติด1เห็นบ่
ครับ
คือมันต้องจับติดให้หมด แต่นอกเหนือจากนั้นคัดออกเลยบ่เอา
อืม
เนี่ยเลขมันสิมาหลักการสี่แต่เป็นจะสูตรเต็งพอเด้อคือสูตร1กับสูตร2นี่ เลขอยู่ในนี่จะต้องออก1ตัว
ครับ
เป็นอย่างหน่อย ตรงนี้ให้เห็น
ครับผม
สูตรหนึ่งกับสูตร2นี่เป็นสูตรหลักเลย สูตรนี้ เป็นสูตรหลัก มันจะต้องติดให้เห็นบ่ออกตัวส้นก็ต้องออกตัวที่เหลือ
ครับผม
มันที่ออกมาสิงวดว่างหันมันได้เดี๋ยวนี้พ่อที่ให้เบิ่ง พ่อที่เทียบให้เบิ่งเด้อ
ครับ
เทียบจักหางวดย้อนหลัง1 2 3 4 5 5งวด1 2 3 4 5 5งวด5งวดย้อนหลัง สูตรหนึ่งได้361
361
สูตรที่สองได้1368
1368
เลขส้น6แม่นวะ
ครับผม
หวยออก06
ส้นหกกับส้นโอ้ส้นหนึ่งส้นหกส้นสาม
เออส้นสามตัวบ่ได้
ครับผม
เลขออก06
ครับ
บัดนี้ งวดต่อมา ได้279
279
อีกสูตรสี่ตัวได้1368
1368
ส้นบ่
งวดนี้บ่ส้นดีบ่
ส้น บ่ส้นแม่นว่า
ครับประกบคู่เลยบ่
หวยออก62เห็นป่ะ
อ๋อ
เนี่ยจับคู่เลย
ครับ
บ่ส้นจับคู่ ถ้างวดไหนบ่ส้นนี่จับคู่เลย
ครับ
งวดถัดมาได้16168
168
ไออีกสูตรหนึ่งได้0257
0257
งวดนี้ก็บ่ส้นแม่นบ่
บ่ส้น
หวยออก65แม่นบ่
ครับผม
งวดที่ถัดมาอีก025
025
อีกสูตรหนึ่งได้1368
1368
งวดนี้ก็บ่ส้นอีกแม่นบ่
ครับ
จับคู่เลย62เห็นบ่เนี่ย
62งวดนี้ส้น
งวดนี้ส้นสองตัว <laughs> พ่อก็สงสัยว่าถ้าส้นมันเคยส้นสองตัวแล้วบ่ออก พอส้นสองตัวบ่ออกปุ๊บนี่4
ครับ
4ก็0ก็5นี่จับคู่กันเลย
ครับพ่อ
มันจะออกมาลักษณะสิ นี่แหละสถิติที่พ่อย้อนให้เบิ่งหาแค่หางวดเด้นี่
ครับ
เนี่ย29งวดมันจะตีคู่กันมาแบบนี้ตลอด
สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง
แล้วบัดที่นี่งวดไหนมันส้นนี่เขาก็ต้องไปเอาสูตรอื่นมาเทียบว่า มันสมควรที่ไอ้สองตัวส้นนี่มันจะออกกับตัวไหนไหนเนี่ยสินะ
ครับ
แต่มันมีอยู่หลายสูตรเลย แล้วก็สูตรเลขวิ่งพ่อมันมีสูตรเดียวๆอยู่สูตรหนึ่ง ที่สูตรเดียวหักขนาด
ครับผม
ทั้งหมด12งวดเลขตัวเดียวออก
วิ่งบนบ่พ่อ
วิ่งบนออกตัวเดียวออกเลย
โอ้
เนี่ยไล่ตั้งแต่งวดไอ้งวด690มาเด้อ
ครับ
690ได้9 ออก90งวดถัดมาได้3
ครับ ครับพ่อ
ออก93งวดถัดมาอีกได้0ออก 04
ครับ ครับผม
งวดถัดมาอีกได้3อีกออก03ออก 503
ครับ ครับ
งวดถัดมาอีกได้3อีกออก336
ครับ
งวดถัดมาอีกได้4
ครับ
ออกเอียงก็ไอ้041
041
041ถัดมาอีกได้6อีก
ครับ
ออก867
ครับพ่อ
บัดนี้นี่งวดถัดมาอีกได้6อีกตัวเก่า ออก606
ครับ
ถัดมาอีกได้2
662
ออก662
ครับ
ถัดมาอีกได้6อีก แต่ว่าออก665
ครับผม
งวดที่ผ่านมาว่าหันได้6คือเก่า มันก็มาออก62
962
962
งวดนี้
งวดนี้ได้4
ได้4แล้วครับพี่น้องบัดนี้เอา
ได้4เพราะว่าหวยออก40
ครับ
เลขตัวนี้มั่นใจแฮง มั่นใจเลข40เพราะว่า ก็รู้สึกว่า มันสิแหก ไอ้เลขดังอหย่างจังซั่นนะ
ครับ
แต่ว่า6นั่นมันที่มันมาตลอดอยู่นี่พ่อย่านแลลงล่าง
อืม
แต่ออกข้างล่างนี่ออก6ขาเลยเด้ข้างล่างนี่
ครับพ่อ65ล่าง
6ขาก็4หานี่ข้างล่างนี่เล่นได้เลย
ครับ
สองหาง จับคู่พอ
บนนี่ซี่วิ่งสบายเลยนะพ่อ
วิ่ง4ไปเลยข้างบนเรียน4004
ครับ
ว่า ตัวกันพ่อก็ให้แล้วเนาะข้างบน
กัน
กันก็มี
71 74ร่อง42 45
92ตัวหนึ่งแม่นบ่
ไอ้ 26กับ
26กับ92
92นี่เป็นเลขกันถ้า2 มา
เป็น ถ้าสองมาเป็นเลขตัวกันทิ้งไว้ซื่อๆดอกตัวนี้
ครับผม
มันออกมา
เอาลองเบิ่ง
บัดนี้หลักร้อยเด้อ
หลักร้อยที่พ่อ
หลักร้อยงวดนี้ พ่อสงสัยเลขตัวนี้ย่านมันมาซ้ำเก่าอีก เลขหลักร้อยงวดนี้มันมีอยู่3ตัว
ครับ
เด่น4เด่น4เด้อ
4
เด่น4ร่องเก้ากับ3
รอง9กับ3
3นี่ร่องบวยเลย
ครับ
ร่องบวยเลย โอกาสที่สิมาได้ก็คือมี4กับ9ระวังเลขออก เบิ้ลเด้อ
440
แมน หรือ404ยังเสีย
ครับ
หรือว่า904ยังเสีย940เสีย
ครับ
มันออก962แม่นบ่
ครับพ่อ
มันเคยซ้ำหลักร้อยตัวเก่าแม่นบ่
เคยพ่อเคย
เนี่ ยมันเคยอยู่ระวังเด้อ เก่านี่ หลักร้อยนี่อย่าถิ่มมัน นี่ละข้างบนเลขมี อันที่ให้วิ่งเด้องวดนี้วิ่ง4กับ0ข้างบน
ครับพ่อ
วิ่งบน4กับ0
วิ่งบน4กับ0
ข้างล่างวิ่ง4ก็หาเด้อ
วิ่งล่าง
4กับ 5มาหนึ่งตัวเผื่อมานำกันทำ
4กับ 5 ครับ
งวดนี้คิดว่ามันสิมานำกันอยู่ เนี่ย
นี่นะครับผมลองเบิ่ง พอกับ
ลอง
มาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งครับผม
แต่ว่า เก้ามาเจียอย่าลืม40พอเด้อ
<laughs> ได้เลยพ่อครับผม
เรียนไปแน่เรียนไปแน่หาออกมาเสียดายเด้
940 440
หมดว่าหันโอ้ยเสียดายไปจับแต่960
ครับ
962ผ่อนบ่เอา
ได้แขนครับเนาะพ่อเนาะ
งวด มันตั้งแต่มันออกมานี่เลขมันมาส้นลักษณะจังเสียตั้งแต่ที่มันออก เอียงอ่ะ ตั้งแต่ที่มันออก336มาหมดอ่ะ
ครับ
มันส้นลักษณะจังซี่มันจะออกมาตลอดแล้วก็มันก็ออก666พวกก็ยังสงสัยว่า6มันสิมาออกหยังกระโดดกระเดียแท้ก็ยังว่า แต่มันก็ออกจนได้นะ
ครับ
แต่วันนี้6บ่น่ามา ถ้า6มาหวยออกได้6226ตัวเดียว
ครับ
นี่แค่นั้น
ตัวเก่า
แม่น ออกตัวเก่าเลยมันสิหักล้ำคนน่ะ ระวังไงระวังไงเด้อเลข 62มันเคยเอามาออกซ้ำตัว
ครับ
มันว่า คนบ่เอาแล้วก็จินี่แล้ว มันย้อนหลังคนเสย
นี่แหละครับผมลองเบิ่ง ครับ
นี่แหละ
เอา
ลองเบิ่งไอ้สามตัวพ่อจับให้ละไป
สามตัวพ่อ
เออ
พ่อบอกถึงอยู่เมื่อกี้นี่
นั่นแหละว่าสิจับสามตัวให้ก็เลยลืมไปเลยเด่น
เอาสามตัวนะพ่อ
เอาสามตัวเนี่ยฮะ
ครับ
FC เพิ่นถือสามตัวแขน
ครับผม
เอา 440
440
กับ404
404
กับ9940
940
904
904
มีแค่นั้นล่ะจับแค่นี้พอ
ครับสามตัวบน
จับหลักร้อยจับหลักร้อย4กับเก้าใส่4004นี่แค่นั้นพอตัวอื่นบ่ต้องไปจับมันดอก
ครับ
โอกาสออกมันก็มีหน่อย
นี่นะครับผมเอา
เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ้งลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะยิ่งเลขวิ่งตัวเดียวนี่ครับ
ขึ้ นเวทีอีกเป็นจังไดซ้อ
ครับ
มมาดี
ครับพ่อ
โอเค
<laughs> เอาเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อ
ครับครับ
ขอบพระคุณพ่อขุนสายซีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ โอ้ ยิ่งเห็นเลขวิ่งเนี่ยพี่น้องเนาะลองเบิ่งได้อครับผม ไล่มาตั้งแต่690ครับพี่น้องเนาะวิ่งตัวเดียว ครับมาจนถึงล่าสุดนี่ครับ ให้6ออก62แล้วก็งวดนี้ครับพี่น้อง4ตัวเดียวครับ เลขวิ่งบนเด้อครับพี่น้องครับ เอาพ่อขุนสาย4กลับมาครับผมเลขสายบน สูตรที่1 2 4 7สูตรที่2 0 2 5 7สูตรที่3 0 1 2 4ครับ สูตรที่1กับสูตรที่2นี่ เพิ่นจะเอามาเทียบชนหรือว่าประกบคู่กันได้ครับผม29งวดครับพี่น้องเนาะ ยังไม่หลุด เข้า10หน่วยบน ครับ ส่วนเลขประกบคู่ได้ครับพี่น้องมี40 42 45กัน71 74ครับแล้วก็26 29 92ครับพี่น้องเนาะ26แล้วก็92ครับบนบ่ให้วิ่ง4กับ0ครับ หลักร้อยมี4รอง9กับ3ครับพี่น้องครับ ประกบคู่หลัก3ตัวก็จะเป็น440 404 940 904ครับพี่น้องครับ เลขล่างพอวิเคราะห์ให้มากก็คือ4กับ5ครับพี่น้องเนาะ4กับ5ครับ เอาลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะสายบนครับพ่อขุน ครับเลขชุดนี้ครับ เพิ่นไล่ย้อนหลังไปก็สุดยอดครับพี่น้องเนาะงวดนี้มาเบิ้งไปนำกันครับท้ายคลิปนี้9มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้อง1พฤศจิกายน67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ